เจอแล้ว ชิ้นใหญ่มาก โคตรหนัก
แรงดันที่ระดับนี้สูงมาก ต้องระมัดระวัง
ไม่เห็นแล้ว ขวาไว้ก่อน หยุด เห็นแสงแวบๆไหม ใช่เพชรแน่ ทองคำติดอยู่กับโซ่เก่า
โชคดีจริง
โชคดี เฮ้ย ดูหินนี่สิ ของภูเขาไฟแน่นอน หนักแบบนี้ มีทองเยอะแน่นอน
ค่อย ๆ หายใจเข้าลึก ๆ